สบายดีทุกคนสบายดีตอน อ่าใกล้สิแลงเนาะตอนนี้ก็ประมาณสองโมงสามโมงเฮ้ย
โอ้สองสี่โมง
สี่โมงใช่ปะ ตอนนี้สี่โมงแล้วน้องอู้กับอีแม่มาหาหน่อเนาะนี่มาหาหน่อหุ่นไฮนี่แม่เบิ่งไหม
พี่น้อง
เออ นี่มาหาหน่อหุ่นไฮเนาะ
นอกคอนอกคอค่ะนะ
เออแล้วก็เฮาซี่ขึ้นไปหาทางนี้เนาะ นี่ขึ้นไปหาทางนี้เดี๋ยวลอดหัวก่อนเนาะไปเจอกันอยู่เทิงภูเนาะทุกคนไปหาหน่อหุ่นไฮเดี๋ยวอีแม่ได้หน่อนึงอะเนาะ ได้พอแม่รอดได้บ่
ได้
ไปเดี๋ยวน้องอู้ขอตัวรอดก่อนนะไปเจอกันอยู่เทิงภูทุกคน นี่เนาะทุกคนนี่คือไฮที่น้องอู้มาหาหน่อเนาะไฮนี่จะเป็นไฮเก้าของกระเจ้าที่เคยเฮ็ดมาก่อนละ อันนี้จะเป็นอ่ะส่วนยางเนาะแต่มันยังน้อยเนาะแล้วน้องอู้ชิมาหาหน่อเดียวอันนี้เป็น อันนี้เป็นสุ่มหน่อเนาะ ที่เขาเจ้าถางแล้วเขาจะจูดเมื่อปีกายนี้แล้ววันนี้เฮามาเฮาต้องมาพี่เอาเนาะเดี๋ยวซอกพี่กันก่อนเนาะสิได้บ่ โอ้เห็นแล้วเนาะทุกคนนี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เห็นบ่ มันจะเป็นนอกแบบนี้ออกมานี่ นี่แล้วก็หักเอาเนาะ นี่ นี่เนาะ จะได้นอกแบบนี้เนาะทุกคนนี่ อืม เดี๋ยวเราไปซอกอีกสุ่มต่อไปกันเลยเนาะว่าสิได้บ่ นี่เนาะทุกคนเราเห็นอีกนอกนึงแล้วเนาะนี่ นี่มันจะอยู่ตึบๆแบบนี้เนาะนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้จะเป็นลำนอเนาะนี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็สิเอามือหักเอาเนาะนี่ นี่ปลายมัน นี่ นี่เนาะ จะเป็นแบบนี้ นี่ แม่ แม่เอ้ย อ้าวอยู่พุ่นมา เนี่ยทุกคนนี่คือบรรยากาศเนาะนี่ อืม เดี๋ยวซอกย่างลงไปหาแม่ก่อน นี่เนาะสุ่มที่เอานอได้อยู่นี่ เดี๋ยวไปสุ่มต่อไปนะทุกคนนี่ สิปอกเอามาแบบนี้เนาะได้นอมาแล้วก็จะปอกเอาอัน เอาอัน
เอาบอง
เอาบ้องมันเนาะนี่ อืม <laughs>
พอได้แก้วอยู่
ได้ได้อยู่ คนมาตลอดทุกคน
มื้อนี้ก็
อืม
แม่นแม่กุ๊กกิ๊กมาพุ่นบ่นี่
วันนี้ก็ซ่องสามคนมา ฮะ
บ่แม่นแม่น้องกุ๊กกิ๊กมาได้บ่เห็นแต่แกงนอลงฟีดอยู่
เออ แม่นน่าจะเป็นแม่น้องกุ๊กกิ๊กมาเด้ นี่เนาะ อืม อยาก ได้บ่แม่ นี่ แล้วก็จะเอาเสื้อแบบนี้ไว้เนาะ
มันยาวดิ
มันยาว จะเอาบองมัน อันนี้มันจะเป็นนออันนี้ทุกคน บ้านน้องอู้จะเอิ้นนอไม้ซอดทุกคนเบิ่งดูบ่ฮู้ว่าบ้านทุกคนเอิ้นนออีหยังอันนี้ นอนอไม้ซอด ไปหาหน่อไม้ซอด ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่สุ่มใหม่ทุกคนว่าสิได้บ่ นี่ทุกคนหลังจากที่ นั้นก็มาเห็นนออีกแล้วเนาะ นี่ทุกคนมันจะออกแบบนี้เนาะ นี่แบบนี้เห็นบ่ นี่ ดึงก่อนเด้อหักก่อนเด้อ อึบ นี่อ่ะแม่ อ่ะแม่
ต่างพุดเนาะ
โยนให้เด้อ
เออ
อืม มาเดี๋ยวเอาตัวนี้อีก นี่ นี่ตัวนี้มันจะออกแบบนี้เนาะ เห็นบ่ นี่
ตุ้ยนะ
นี่ อืม หนูบอกแล้วว่ามันได้ นี่ เนี่ย เดี๋ยวซออีกเนาะ พี่ไปไหนเนี่ยทุกคนเนาะ พี่ไปพี่ไป พอได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มีหลายอยู่จ้า ผู้ใดผู้ใดมากก็พอได้กินอยู่เน่ว่าเราก็เห็นอีกนอหนึ่งแล้ว อึ๊บ นี่ค่ะ นี่เด้อ นี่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 เห็นบ่ ให้เบิ่งจ้าจ้าเนาะ นี่ นี่ อืม ฮักฮักก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะ โอ้ อยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็น นี่ค่ะ นี่ก็เห็นอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ
ตั้งแต่นานชุ่มๆนะ
นี่แม่
เห็ดหมก เห็ดหมกนอนบอน
อึ๊บ ซออีกก่อนเด้อ มีบ่ พี่ไปแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ พี่ไป ตึบ ซุ่มนี้รู้สึกว่าสิหมดแล้วเนาะ มีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปซุ่มต่อไปกันนะทุกคนว่าสิมีบ่ แม่จันกำลังปอก นี่ทุกคนเห็นน้อยอีกละ นี่เนาะ นี่ อ่ะ น้องอูเห็นอยู่ซุ่มนี้อีกเนาะ เดี๋ยวเราไปกัน เกือบน้องอูฆ่าทุกคน นี่ <laughs> ห้านอภูนี่เธอเดี๋ยวเกือบฆ่าตลอด อึ๊บ นี่ ทุกคนเห็นบอกมันจะออกแบบนี้ นี่ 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 อึ๊บ หักก่อนหักก่อนเด้อ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ด้วย นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่หักก่อนเด้อ อึ๊บ อืม เดี๋ยวเอาไปสุ่มต่อไปนะวันนี้เนาะ ที่ได้ประมาณนี้ นี่ นี่แบบนี้ เดี๋ยวไปสุ่มต่อไปเด้อ เห็นหน่อยอีกละ ทุกคนเห็นบ่มันออกแบบนี้นี่ นี่ อันนี้เนี่ยซอสบานน้องอูเด้อ นี่ นี่ หักก่อน อึ๊บ นี่ นี่จ้า อ่ะแม่ หาจะย่างไปแบบนี้ทุกคนนี่ เห็นแล้วก็ฮักเอาฮักเอาอะพอได้กินเนาะ
อืมพอได้
เดี๋ยวเราไปเจอซุ่มต่อไปกันนะทุกคนนี่เนาะเด่นหน่อยอีกละนี่ทุกคนน้องอู้จะให้ทุกคนเบิ่งต้นอันนี้เนาะเขาจะเอิ้นส้มมันก็แม่ส้มอีเด้อส้มขี้เมาส้มขี้มอนนะทุกคนนี่เป็นใบแบบนี้เนาะกินแล้วสิมีรสชาติส้มกินมันก่อน
ลาดไปทางขึ้นเมือเลยเนาะ
อืมส้มมากเดี๋ยวอันนี้มันสิมีรสชาติที่ส้มตัวนี้มันสิตุ้ยขนาดทุกคนนี่ส้มขี้มอนทุกคนเห็นบ่นี่แบบนี้ต้นมันจะเป็นแบบนี้อืมเห็นทุกคนเห็นบ่ต้นมันจะเป็นต้นแบบนี้อืมนี่เนาะเขากินยอดมันนี่มาให้มานามาส่วนนี่ส่วนหลายมันจะมีอยู่ให้นี่กินเข้าไปส้มนี่เด้ออืมส้มอืมอีแม่อยู่คุณอืม
อยู่แถวนั้นมีนอซอดเนาะ
อืม
ลัดไปหาซุ่มนอซอดนะไป
ไป
ลัดไปพุ่น
ทุกคนเห็นบ่หลังคาแดงๆมันเหือน้องแฝดเลยค่ะ
เอออันนั้นมันนั่นดินพอกีเลย
อืม
ดินข้างลาวฮะ
กวางอ่ะ
ตาส่วนยางอืม
แล้วปลูกส่วนใหญ่ว่ะ
เราชีวิตส่วนยางเครื่องนึง
อืมใช่น่ะ
ให้มันพูดง่ายของเราอะ
อืมอืม This is my hometown. We call Longsan Village. ฮะ Longsan District. โพนมอง Village ชัยสมบูรณ์ Province
ป้าอยู่บนเขาทางให้อะขนาดเนาะ
ไม่เห็นนาเขาบ่นี่เห็นบ่จะไม่ซักคันนี่
เออป้าดินทางนั้นเขาทางให้ขนาดเนาะ
อืม
พุ่นดินมันไม่ดินพอกำพันทางทาง
อืม <laughs> บ้านน้องอู้ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอู้เย็นนะมาถึงนี้เนาะ
อืม
ไปย่างขึ้นเทิง
ไป
เราจะย่างขึ้นไปเทิงนี้เพื่อไปหานอต่อทุกคนผุนเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอู้เด้อมีแต่ภูแต่ผา
เออส่วนยางตัวนี้ของอันรองเตย
นี่ ได้เท่านี้ พอกินวันนี้แม่ พอเลยเนาะสองคน
อืม ที่เฮ็ดอันเธอ
เฮ็ดแกงว่ะเฮ็ดหมก
อืม เฮ็ดให้จะเฮ็ด
ไป เธอนึงว่าจะกินหมกบ้านนี้มันได้น้อยอยากกินแกง <laughs> ไปทุกคน
น้อยหั้นแหละแกงหมกน่ะ
แม่น่ะ
อืม
คือว่าแกงในหูน้ำว่าซ่าน <laughs>
อืม
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งซุ่มไม้อะทุกคนเนาะ
แกงก็แกงแกงก็ได้ฮู้
เอา <laughs> ไล่ใจขนาด <laughs> โอ้เห็นนอแม่ นี่
อ๋อน้อยใหญ่เนาะ
โอ้ย
เบิ่ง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 
นี่ เห็นบ่ นี่ นี่
บ่เห็นบัง
เห็นบ่
เอออันนี้น้อย
<laughs> นี่ฮักกันเด้อนี่เด้อ อึบนี่เห็นแล้วนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวพี่ไปอีกเนาะทุกคน พี่ไปแบบนี้แหละ
<laughs>
พี่ไป เยอะงูใช่เนาะ
แล่นไปบ่ทบายแล้ว
พี่กับพี่แท้เลยฟองแท้ มืดแม่
เมิด
มืด
มามาแม่
นี่
<laughs>
ไป ฮ้อน ฮ้อนแต่มันเย็นนะนะ ลมพัดแล้วมันเย็น คอยย่างกันเนาะอุ๊บ นี่แม่ เออ
อืม
ไม่นี่แม่มีเฮ็ดเฟืองบ่นี่
บ่คนบ่ให้ตกมันบ่เน่าเลย
ป้าห้าฝนบ่เฮตก
มันบ่ทันเน่า ตกมันก็บ่ทันเฟืองบ่ทันเน่าหั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอูเบิ่งเดี๋ยวว่าสิมีเฮ็ดเฟืองบ่ทุกคน
อืม
กำลังแม่
อืม มันบ่ทันเน่า
เฟืองเน่าค่อยเป็นว่ะแม่
อืม
แม่ปอกเนาะ
ตอบแม่ตอบแม่
มีเราอยู่ในอีแม่ตัว
อืม
ย่างไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ เฮาเฮาค้นแล้วแม่ตัวนี้แม่
จะดี
รู้สึกว่า
ย่างเที่ยวนั่นสิ
เนาะ
อืม
ยังบ่ได้ค้น เดี๋ยวต้องค้นก่อนแล้ว มือตึ๊บ บ่มีที่ฝังเลย โอ้โห ไม่มีเลยค่ะ ภูมิเยอะลาแม่
เนาะ
อืม
คือเขาว่านางทำขึ้นเยอะเลยอ้อออกเป็นหุ่นน้อยๆเพิ่นบอกเขาเอาแค่ลุ่มมาเลย
อืม บ่มี
เอาขึ้นเยอะๆอันนี้บ่ออก
ซุมเยอะลาบ่ออก สิออกแบบมาจอกมาแจ๊ก ไปย่างเข้าไป
นี่มันก็ลงไปเลยเนาะ
อืม แมน
โอ้ตัวที่เลาะควายให้
อืม
ห้ามมือ
เป็นเจ้าของสวนนี่ก็จนเมื่อยพอแหล้ว
ที่มาเลาะขวดส่วนเนาะ
อืม คันขีดนั่งต้องสี่ห้าคนพอเลยขีดปันกันนี่ก็ได้ เนาะ มีบ่แม่
อันแต่ว่าคันมีแล้วเนาะ
นี่นี่นี่
ฮะ
เห็นละ
คันมีแล้วเนาะเยอะได้อยู่
นี่ นี่ นี่ทุกคน นี่มาแม่ โอ้พาแต่ยางก็ได้ โอ้อีแม่ยางแล้วพุ่นละพุ่น เห็นแล้วว่ามีวะ เห็นซุ่มมันซื้อ เห็นซุ่มมันซื้อแต่บ่ฮู้ว่ามันมี บ่เออ เออ เดี๋ยวน้องอูสิย่างเลาะขึ้นเทิงหมู่ก่อนเนาะไปเบิ่งซุ่มนั้นว่าสิมีบ่ เห็นแล้วเนาะเห็นนอ นี่ พุ่น เห็นบ่ อึบนี่ ก็จะเป็นนอแบบนี้เนาะ เดี๋ยวฮักเอากันเด้อ อึบเอิบ นี่แล้วก็เห็นนอตัวนี้อีกเนาะ นี่ คนเห็นบ่ เออเดี๋ยวฮักเอาก่อน อึบนี่ นี่เนาะ ใส่ซ้ำนอซุ่มนี่ นี่ไปเบิ่ง ขอบมัน เห็นแล้วนี่วู้เห็นสองอันเลยแม่ นี่เนาะทุกคนเห็นบ่ นี่เด้อจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวน้องอูฮักเอาก่อน นี่จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ได้แบบนี้อีกนี่ อึ๊บ
มาเมื่อไหร่ก็ได้กินนี่แหละ
ได้กิน
มันคมเอาอยู่ลุ่มมันบอกไล่
นี่ นี่เนาะนี่อีกนี่อีกนี่อีก โอ้โหเยอะมากๆนี่ นี่เนาะโอ้โหซุ่มนี่โคตรไล่ทุกคน
ซื้อกินเลยเด้อเนาะบัดนี้เด้อ
ฉันดี เออมาอ้าเอาอย่างบอก
เอาซะ
นี่ทุกคนเห็นบ่นี่มันจะอยู่แบบนี้เนาะเขาก็ดึงมันเอาแบบนี้ นี่ นี่ ไม่มีเงิน แม่ว่าบัดนี้ ผักกระปลูกกินนอกกะหากินซื้อแต่ซีนกินนะเด้อ นี่ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบนี้เนาะนี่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  หักเอาแบบนี้ นี่ นี่นี่มีนี่อีกเนาะนี่นี่ทุกคนเห็นบ่นี่ แบบนี้ แล้วก็ที่แบบนี้เนาะ นี่แล้วก็นี้อีก อู้หลายขนาดไหนซุ่มนี้น่ะ นี่ คุณ นี่ คุณบอกกันไล่คุณนะซุ่มนี้ เดี๋ยวยังอีกหน่อนึงเนาะ นี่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  นี่ อึบ นี่ แล้วก็ แถวแถวนี้อีกเนาะนี่ เห็นบ่ อึบตัวนี้มันยาวละตัวนี้หักเอาตัวนี้ ส่วนตัวนี้ นี่ นี่ เห็นไหม โอ้ได้ได้เลยซุ่มนี้คุณ อึบ นี่ โอ้ เฮ้ยโอ้ยได้ได้เลยคุณ คุณทุกคนคุณอ่ะ ฮ่า เดี๋ยวไปหาอีแม่กันก่อนบัดนี้ นี่ เห็นอีกแล้วทุกคน นี่เนาะ คนเห็นบ่ เห็นบ่ อึบอึบ นี่ นี่เนาะ เอาอีกหน่อหนึ่งเด้อนี่ นี่เนาะ เดี๋ยวซอกเบิ่งอีกก่อนนี่บ่ นี่ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวหาเอาก่อน นี่ นี่เนาะ ทุกคน เห็นอีกแล้วเนาะนี่ โอ้ พี่ไปแบบนี้เนาะพี่ไปพี่ไป อ่าเนี่ย
ตกเบะ
นี่ โอ้เต็มกระต้าแล้วคุณ
มาแล้วเนาะเนี่ยไว้
นี่ คุณ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะเนาะเนาะ เสียงจากจันวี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 
ลัดลง
ไป ลงเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
ลัดลง
เมื่อเด้อบัดนี้เด้อลัดลงเมื่อก่อนบัดนี้นะ โอ้ ไปนั้นอีแม่บ่อยากมาย่านบ่ได้เพราะว่ามีคนมาห้าไร่ น้องอูบอกแล้วว่ามันได้
มองห้านอแล้ว
มันบ่กว้างๆเอาทุกคนพุ่นนะ พุ่น พุ่นพุ่นพี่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 แล้วก็พี่อีหยังมันสิบ่ได้เนาะ
ไป
ไป เดินลงไป ย่างลงไปนี่เราก็ค่อยพี่ไปอีกเนาะ เออ
ตัวนั้นลูกก็ไปแล้วตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยว
ตัวนั้นลงทุนแม่มันซุ่มซอดน่ะ ลูกที่กายมันยางเครียดเลยล่ะ
อ๋อปวดตีนค่ะ เกือบขาดเนาะทุกคน อึ๊บ ไปกอดเธอ
คือขาดแล้วแม่ก็ยังบอกว่าแม่ชีวิต
เกือบขาดแม่บุทิมแม่ทุกคนก็ลุงอูขาดอีแม่จะเอาไปหยิบคืนว่าซ่าน น้องอูกับว่าแล้วแต่อีแม่เลย นี่นี่เห็นอีกแหละ แต่มันน้อยนะตัวนี้นะ
นี่คือไรนะแม่
นี่ แล้วก็มาคาดอยู่นี่อีก นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ เอออ้ายน้อยเดียว เออ บ่มีละมาตัวนี้บัดนี้ นี่มีไหม มีไหมจ๊ะน้องอ๋อมีอยู่ค่ะ นี่ แน่แน่แน่เห็นอีกแล้ว เออ นี่ โอ้ ไป โอ้ นี่เห็นอีกแล้วนะ <laughs> นี่ เออ เดี๋ยวพี่อีกก่อน เผื่อมีเด้อ บ่มีเนาะ อ้าวเป็นวัดเอาซื้อๆป่ะนี่ นี่เด้อ
นี่มันนอนนึงนะนางเห็นบ่
ฮะ
นอนนะ
เออเห็นเห็นเห็น ให้เอาบ่ได้วะฮะ
มันท่อมันมีเลย
เออนี่ทุกคนเห็นบ่ นี่ อืมนี่ เลาะน้ำสุ่มแบบนี้เนาะ อ่ะแม่
ทานกลับละ
กลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ นอกก็ได้ไล่ละ ห้าพอกินเนาะ เอาไว้ให้คนอื่นมาห้าได้คุณใด
จะไป
นี่ก็คนจะสิตาย
ไปไม่เห็นได้ค่ะ
อืม อย่าไว้เพิ่นมาห้าซะ ไปตรงไปบัดนี้ปุ่น สั่นขนาด ไป
โอ้ แม่คันหัวเข่า
นี่มันคือบ่มีเฮ็ดข้าวออกอ่ะ
ยังว่า มันผ่านฝนแท้อั่น ค้อนบนหือน้ำในน้ำหั้นนะเขาเจอบ่
คนบ่ทันเน่า
เออมันบ่ทันอันนั้น เป็นไร่ เป็นไร่ยางสองปีแล้วบ่
อืม ไปเมื่อบัดนี้ ไปเจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนเด้อบัดนี้เด้อ พี่นอได้ไล่บ่แม่ นี่ อู้เดี๋ยวไปทอกอยู่เฮือนเนาะว่าได้ไล่ซั่นเด้ออู้
อืม
ไป นี่ทุกคนนี่คือนอที่น้องอูไปหากับอีแม่มาได้เนาะ <laughs>
ขายก็ได้สาวพัน
เออ นี่ ไก่ดิสาวพันได้อยู่วะ
น้องกวมออกน่ะซ้อนกันอยู่นี่
เออ นี่ทุกคน นอที่ไปห้ามาได้เนาะ ประมาณนี้ ปานนั้นบ่อยากไปอยากไปอันไฮไอเลวบ่ได้ไฮไอเลว บอกนอกก่อนเด้อ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยคลิปต่อไปเด้อ รอเบิ่งคลิปหน้าเนาะว่าสิ เจอกับคลิปอันเดอร์ <laughs> นี่ อันนี้เออนอไม่ซอสเด้อ นี่จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้ปรุงออกยาวสิมีคายเด้อ สิมีคาย
ลูกอัน
คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย